สวัสดีครับ คลิปนี้ครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนากุมราศีกุมเนาะให้ผลในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้เลยนะครับต้องขออภัยจริงๆเนาะที่มาช้านะครับกับทุกท่านแต่ไม่ได้ทิ้งช่องไปไหนนะครับไม่ได้ทิ้งช่องไปไหนเลยนะครับเมื่อวานฝนตกหนักมากเสียงแทรกเข้ามาแน่ๆนะครับก็เลยคิดว่างั้นไม่เอาละก็เลยขอข้ามมาวันนี้ดีกว่านะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดมีไลน์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็มี คลิปของทาง YouTube นี่แหละที่โดอัดลง YouTube ไปเนาะเพื่อที่ว่าชี้แจงนะครับในเรื่องของรายละเอียดการดูดวงให้แล้วนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับแล้วก็ศึกษารายละเอียดนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการแอดไลน์มาก็ได้นะแล้วก็สอบถามกันก่อนว่าอยากดูดวงอะไรยังไง 1 2 3 4 ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับแล้วก็ฝากกด Like กด Shared กด Subscribe ให้กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามออกมาจากช่องนะไม่ว่าจะเป็น Vlog พี่อากาศดวงรายเดือนดวงรายไตรมาสนะครับที่ทำไปก่อนหน้านี้นานแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวไตรมาสต่อไปก็เดี๋ยวจะทำในช่วงเดือนหน้าเนาะนะครับแล้วก็ ดวงรายสัปดาห์นะครับก็ทำให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ดวงความรักเนาะโดก็ทำให้อีก playlist หนึ่งซึ่งทำเสร็จแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนาะของเดือนสิงหาสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเต็มที่นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับทั้ง2ช่องทางนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวกุมเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ5ดาบนะครับ Five of Swords 9ไม้เท้า Nine of Wands นะครับ The Devil Seven of Wands นะครับ The Tower Three of Wands นะครับ The Fool Ace of Pentacles นะครับ The Star และใบสุดท้าย last one is Five of Cups <laughs> สำหรับชาวกุมเนาะ ใต้ไพ่ว้าว อย่างแรกก่อนนะ โอ้โดเห็นว่าชาวกุมใจร้อนมากเลยช่วงนี้ <laughs> ใจร้อนจริงๆ คือ พร้อมไฟกับทุกคนนะ <laughs> แรงมากเลย มันเหมือนกับว่าช่วงนี้อารมณ์คุณไม่คงที่นะครับ ต้องบอกก่อนเลย ซึ่งมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะ ดีในที่นี้คืออะไร อย่างแรกคือคนจะให้ความเคารพคุณด้วย แล้วอาจจะด้วยลุคหรืออะไรก็ตามเนาะ ที่บางทีคุณอาจแสดงออกมาให้คนอื่นเห็น หรือบางทีการที่บางทีคุณพยายาม handle สถานการณ์ หรือเป็นการที่ handle เพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย เพราะพูดตรงๆนะ ช่วงนี้มันเป็นในเรื่องของการที่ คุณอาจจะต้องพึ่งเซนส์ตัวเองเยอะนิดนึง แต่ไม่อยากให้ใจร้อนนะ ไม่อยากให้ใจร้อน เพราะฉะนั้นไม่ว่าการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ขอให้ใจเย็นๆนะครับ และสิ่งหนึ่งที่อยากให้ระวังนิดนึง ระวังคนใกล้ตัวนี่แหละ <laughs> ช่วงนี้คนใกล้ตัวมันมีทั้งคนที่หวังดีแล้วก็ไม่หวังดี ซึ่งพอคุณรู้ว่า คนเริ่มไม่โอเคอ่ะ นิดๆหน่อยๆนะ ศัตรูที่มองเห็นก่อนนะ เอาศัตรูที่มองเห็นก่อนนะ คุณพร้อมไฟเลย พร้อมฟาดมาก แรงมากแม่ <laughs> คือ จะเรียกว่าไงอ่ะ มันเหมือนกับ โอ้โห คุณรอเลยอ่ะ คุณรอเวลาประหารเลยอ่ะ <laughs> เสน่ห์ของชาวกุมอ่ะ จริงๆเป็นคนที่ใจเย็นนะ บทใจเย็นคือใจเย็น ใจเย็น แต่อารมณ์คุณไหวง่ายนะ ต้องบอกก่อนนะ จริงๆชาวกุมเท่าที่ เอาคนใกล้ตัวเนาะ ชาวกุมจริงๆเป็นคนที่ใจเย็นน่ะ แต่ถ้าแบบลึกๆก็อ่อนไหวอะไรเหมือนกันนะ ในบางเรื่อง ถ้าไม่ เขาเรียกว่าอะไร เหตุผลฟังไม่ขึ้นคุณก็ฟาดเลยอ่ะ <laughs> แล้วเราเห็นเลยอ่ะ ว่าเรื่องงานคุณใจร้อนมาก คุณกระหายความสำเร็จมากครับ ซึ่งบางทีคุณอาจจะกดดันตัวเอง สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะ เตือนเนาะ ใช้คำว่าเตือนเลยแหละ อย่าปะชาดะกับใครโดยที่เราไม่เซฟตัวเองนะครับ เหมือนแบบสุดริมขึ้นประตูแล้วแบบ ฉันว่าฉันมาจนสุดแล้วอะ ฉันถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้วอะไรเงี้ย แต่เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่คุณต้องถอย เพราะถามว่าถ้าถึงจุดหนึ่งอะ แล้วเหมือนคุณไปไฟท์โดยที่ ไม่เซฟตัวเองอะครับ อันตรายมากเลย ในหลายๆอย่างนะ ถ้ามองในเชิงการไม่ต่อสู้กับคนหรือไปจัดอะไรกับคนนะ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยว่าคุณนะต้องการการยอมรับมากขึ้น คือบางคนอาจจะทำงานแบบ พูดตรงๆนะ ยิ่งสูงยิ่งหนัก หรืออยู่ในตำแหน่งที่ สุ่มเสี่ยงอ่ะ เช่น บางทีแบบ การวางตัวหรืออะไรก็ตามเนาะ มันอาจจะด้วยมีทั้งคนที่ชอบคุณแล้วก็ไม่ชอบคุณ อันนี้ต้องบอกก่อนตรงๆ เพราะมันเหมือนกับว่า 1 อาจจะด้วย คือมนุษย์เรามันก็มี2ด้านเนาะ มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี อันนี้ดูเข้าใจนะ แต่มันเหมือนกับว่า ช่วงเนี้ย คนน่ะมันจะจับผิดคุณเยอะอารมณ์เนี้ยอารมณ์เหมือนแบบโดนจับผิดโดนแบบนิดๆหน่อยๆก็เอาละอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเหมือนกันแหละมันไม่ใช่ไม่มี ลึกๆคุณน่ะค่อนข้างอยากเป็นอิสระและอีกอย่างหนึ่งในอีกมุมหนึ่งซึ่งมันทำให้เป็นจุดอ่อนของคุณได้เลยในช่วงเดือนนี้คือการที่บางทีเราอาจจะเผลอปล่อยบางเรื่องจนเกินไป ไว้ใจบางเรื่องจนเกินพอดี หรือเป็นการที่เราไม่สม่ำเสมอกับสิ่งที่เราทำ ในอีกกรณีหนึ่งก็ต้องบอกว่าคนที่ทำหลายงานเนาะอาจจะด้วยเป็น multitasking ก็ได้คือด้วยภาระงานของคุณด้วยสายงานหรือตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณน่ะมันทำให้คุณต้องทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันในขณะเดียวกันน่ะมันก็มีทั้ง คนที่ทำ เป็นรูทีนเนาะก็คือมีทั้งงานหลักแล้วก็มีงานเสริมหรือเป็นคนที่ทำฟรีแลนซ์เลยเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะมันมีโอกาสที่จะได้ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งนะมันก็ทำให้คุณกดดันเหมือนกันแหละโดเข้าใจ คือพอคุณได้รับงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามามันเหมือนรุมอะครับมารุมกันหมดเลยนะ ซึ่งมันทำให้ บางคนนะมันเป็นในเรื่องของการที่บางทีอ่ะเราไม่มั่นใจวิธีไปแก้ปัญหาคือให้หนักแน่นครับ หนึ่งเหรียญขึ้นมาอย่าให้หนักแน่นในสิ่งที่กำลังทำอยู่หรือสิ่งที่กำลังจะทำใหม่ๆเพราะมันทำให้บางทีอ่ะ หรือเป็นการที่บางทีอ่ะ คนที่ทำลักษณะอย่างที่เราบอกเนาะไม่ว่าจะทำกี่อย่างอะไรก็ตามของคุณน่ะอยากให้มันทำแบบเคลื่อนไปพร้อมกันทั้งหมด ไปทั้งกระบะ <laughs> ทั้งกระจาดอ่ะคุณจับเรียงอะไรไว้ก็แล้วแต่คุณบริหารจัดการอะไรงานใดใดๆก็ตามนะไปทั้งหมด ไม่อยากให้ปล่อยเลยนะครับในช่วงเดือนนี้เพราะอะไรมันเหมือนกับว่าผลลัพธ์ที่ตามมามันส่งผลในระยะยาวกับคุณ มันทำให้คนที่เขาร่วมงาน หรือคนที่เขาไม่หวังดีอยู่แล้วอะพอเขาเห็นจุดอ่อนของคุณข้อนี้เขาอาจจะเอากลับมาเล่นงานคุณได้ทีหลังแต่ถ้าเรา save ดีอะมันก็ไม่มีปัญหาใช่ปะล่ะ ถ้าเรา save ตัวเองดีถ้าเราสามารถที่จะ defend กับเขาได้ในบางอย่างและอยากให้ fight เท่าที่จำเป็นด้วยนะครับในช่วงเดือนนี้มันเหมือนกับว่าคุณใจเย็นคุณชนะทุกอย่างเอางี้เลยดีกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนาะที่กำลังจะบอกนะครับอ่ะขยายในเรื่องการงานหน่อยนะNine of Swords เนี่ยมันเหมือนกับว่าคนเนี่ย นักรบเนาะต้องเตรียมความพร้อมเนาะ แต่ถามว่าทั้งหมดทั้งมวล ไว้มากตัวเองแล้วเป็นคนที่การเงิน งานมาเงินมางานเดินอะเอางี้ดีกว่า แต่ปัญหาคุณแก้ปัญหาเยอะนะในช่วงนี้อุปสรรคค่อนข้างรุมแต่มันเหมือนกับว่า มันก็พิสูจน์คุณอะมันก็พิสูจน์คุณอะว่าคุณก็เป็น fighter คนหนึ่ง <laughs> สู้ทั้งงานสู้ทั้งคน คนอาจจะไม่ต้องสู้เยอะแต่ขอให้คุณสู้งานเถอะ ในช่วงเดือนนี้มันจะเกิดผลดีกับคุณ หรืออาจจะเป็นการที่บางทีเราแทบไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยคือโดเข้าใจ moment นั้นนะมันมีอยู่ช่วงนึงเหมือนกันที่โดก็เป็นแบบว่าไม่มีเวลาให้ตัวเองอะไรเงี้ย <laughs> แม้ว่าบางทีอ่ะ เราก็เฮ้ยเราก็ว่า เราทำงานแบบเต็มที่นะแต่บางทีเวลาแบบหาเวลาให้ตัวเองอ่ะมันไม่ค่อยมี ประมาณนั้นอ่ะบางทีมันก็ทำให้คุณดิ่งได้เหมือนกันนะแบบอารมณ์ก็เลยแบบไหวด้วยหรือเปล่าเวลาคนมีมา ยั่วโมโหอะไรเงี้ย เนาะ The Hangman นะครับในเรื่องของการเงินเนาะการเงินนี่ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่หมดไปกับภาระหนี้สินเก่าๆหรือมันเป็นในเรื่องของการที่ค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องจ่ายยังไงถึงมันจะปล่อยออกไปซึ่งนั่นทำให้คุณ กังวลนะกังวลเหมือนกันแต่ถามว่าจริงๆอะคุณหามันได้เรื่อยๆแหละ ซึ่งในอีกกรณีหนึ่งเนาะต้องบอกก่อนว่าคนที่คิดจะตกปากรับคำในเรื่องของการทำงานอะไรใหม่งานที่เป็นแบบจ็อบใหม่ของคุณเนี่ย โดเห็นเลยว่าบางทีอาจจะต้อง ดูข้อเอกสารสัญญาดีๆอ่ะ มันเหมือนกับว่า ถ้าคุณรับไม่ได้คุณอย่ารับเข้ามาอารมณ์เหมือนคุณแบบว่า ถ้าคุณดูแล้วหักลบกลบหนี้แล้วมันไม่คุ้มกันอ่ะอย่าทำนะครับมันเหมือนกับว่าบางทีอาจจะได้ผลน้อยเกินกว่าความเป็นจริงที่คุณจะต้องได้รับอะครับ แต่ถามว่าคุณได้มาจากหลากหลายทางเลย ก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะอะไรคุณสู้รบปรบมือแล้วคุณแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าเยอะมากอะในช่วงเดือนนี้ มันก็เลยอาจจะทำให้ผลตอบรับของคุณมันก็เลยค่อนข้างดี <laughs> ค่อนข้างดีคือก่อนหน้านี้มันอาจจะเคยแบบปัญหาหลายๆอย่างเนาะมันอาจจะยังไม่ได้นี่แต่มันเหมือนกับว่ามันก็จะค่อยๆฟื้นตัวของมันต้องบอกก่อนว่าเดือนนี้ถ้าถามในเรื่องของเงินเก็บอาจจะยากนิดนึง <laughs> มันก็อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะมันก็คงไม่ได้แบบ ปั้งโป๊ะเชะโดนเลยอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ขนาดนั้น สุขภาพเนาะสุขภาพนี่ก็ต้องบอกว่าระวังความเครียดเนาะความเครียดความดันซึ่งในช่วงเดือนนี้คุณมีเรื่องให้เครียดเยอะเหมือนกันนะครับก็ handle มันดีๆนะครับแต่มันเหมือนกับว่าก็จะฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่มันมาจากความเครียดความดันอะไรเงี้ยยิ่งคนที่เป็นอยู่แล้วอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึง การโหมงานหนัก ภาระคุณเยอะอย่างที่บอกโดเห็นหน้าไพ่ก็คือโดบอกแต่แรกเลยว่าภาระงานเยอะจริงๆนะครับแล้วก็จะมี ระบบน้ำในร่างกายด้วยนะ ก็ อะไรอะ ถุงน้ำดีถุงน้ำดีปัสสาวะไตทุกอย่าง ดูดีๆดูดีๆประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะ ไพ่ออราเคิลนะ กี่ใบอ่ะ โอเค โอเค Intuition อย่างแรกก่อนเลย โดเห็นเลยว่าในช่วงเนี้ย ถ้าเราตั้งต้นที่ mindset ที่ดีก่อนนะ mindset ที่เราไม่วุ่นวาย mindset ที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้กับคนทุกคนบนโลกอ่ะ เราตั้งต้นที่ความคิดเราก่อนเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้กับคนทุกคนบนโลกอ่ะ เราพิสูจน์แค่คนที่ เฮ้ยเรารู้ตัวเราก่อนว่าเราทำอะไรอยู่ เรารู้ตัวเราอยู่ว่าเราทำอะไรอยู่ ผลลัพธ์ที่ตามมามันเป็นแบบไหนอะไรยังไง เพราะมันเหมือนกับว่าช่วงเนี้ย คนรอบตัวคุณอะการให้ความร่วมมือเขาอาจจะยากนิดนึง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าต้องหาจุดที่เขาสามารถที่จะโน้มหรือเราอะโน้มน้าวเขาให้เขาอะทำงานร่วมกับเราได้อย่าง ปกติสุข ต้องใช้คำนี้เลยนะใช้คำว่าปกติสุขเลยเพราะว่าบางทีอะเหมือนคุณเจอคนที่แบบปสดอะ <laughs> เข้าใจโดเนาะปสดแบบ ไม่รับมาทำงานด้วยได้ไหมอ่ะหรือบางทีมันอาจจะเลี่ยงกันในที่ทำงานได้ยากเนาะ แต่ มันอาจต้องใช้ศิลปะกันอยู่กับคนเยอะนิดนึงประมาณนั้น Open your heart เปิดใจนะครับ บางทีเราอาจจะเป็นภาวะของการที่เราอะอีโก้เราเยอะก็ได้มันก็เลยทำให้หรืออีโก้เขาก็ได้นะที่บางทีเราก็เข้าไม่ถึงอะเนาะแต่เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดใจ กับการทำงานกับคนทุกประเภทนะครับถ้าอยากให้เรานึกถึงผลลัพธ์เนาะผลลัพธ์ที่ตามออกมาเนาะ ในช่วงเดือนนี้นะมันเหมือนกับว่าคุณต้องเปิดใจในการยอมรับการทำความหลากหลายทางการทำงานความหลากหลายทางความคิดทัศนคติหรืออะไรก็ตามเนาะในช่วงเดือนนี้เปิดใจรับฟังกันให้กว้างครับแล้วมันเหมือนกับว่าปัญหามันอาจจะช่วยลดทอนลงลดแรงปะทะได้ด้วยต้องบอกก่อนเลย Bountiful Harvest งานบางอย่างเราไม่อยากให้รีบอย่างที่บอกค่อยๆเก็บค่อยๆเกี่ยวไป แล้วดูผลผลิตมันทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยเหมือนเราต่อจิ๊กซอว์ครับ จิ๊กซอว์บางตัวมันอาจจะยังไม่ใช่เนาะแต่ถ้าเราไม่รีบต่อจนเกินไปอ่ะมันเหมือนกับว่ามันจะค่อยๆเห็นค่อยๆเก็บเกี่ยวไปจนมันเต็มเติมเต็มงานของคุณจนสมบูรณ์ หลักการทำงานเหมือนกันคุณอาจจะต้องตั้งก่อนว่าเอ้ยลำดับความสำคัญมันนิดนึง หรือเป็นการที่ช่วงนี้มันอาจจะด้วยความที่งานมารุมเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะอาจจะงานไหนเสร็จเร็วเสร็จช้าอะไรอย่างเงี้ยหรือมันเป็นการที่มันอาจจะต้องตามในระยะยาวไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องดู keep your dream alive ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าในเรื่องของความสำเร็จหรือในเรื่องของการที่ขยับขยายหรือทำอะไรก็ตามเนาะขอให้คุณมั่นใจว่าคุณทำได้ คุณจะตั้งเป้าก่อนว่าอาจจะตั้งเป้าด้วยระยะเวลาลูปเวลา ในเชิงคุณภาพเนาะก็อาจจะเป็นในเรื่องของปริมาณที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้ แล้วมันตรงตามสิ่งที่คุณคาดหวังไหมกับความเป็นจริงอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรเป็นการวิเคราะห์แกะ เหมือน หาความเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมมันไปไม่ถึงเป้า แล้วจะทำให้ถึงเป้าได้อย่างไร ถ้าจะทำให้ถึงเป้าได้อย่างไร วิธีอุดรอยรั่วของคุณต้องยังไง มันเหมือนหา feedback กลับมาหาเราอะครับ ตั้งต้นที่เป้าหมายก่อน แล้วลองทำดู ถ้ายังไปไม่ถึง ถ้ามันทำได้เป็นหลาย ๆ ครั้ง หรือมันเป็นลักษณะของการที่ ค่อยๆเก็บไปก็ได้ เป็นลำดับช่วงเนาะ เป็นลำดับช่วงอะไรเงี้ย อาจจะค่อยๆเก็บ ค่อยๆดูไปว่า เอ้ย ตอนนี้เรายังไม่ถึง สมมุติว่าคุณทำงานอะไรดี ทำงานอะไรก็ได้ที่แบบ มันต้องค่อยๆแบบ อ่ะ ลงทุนอะไรบางอย่างก็ได้ ขายของอะไรบางอย่างอะไรก็ได้ สมมุติว่าคุณต้องปิดยอดเนาะ สมมุตินะ ถ้าคุณต้องปิดยอด ในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะได้ครึ่งหนึ่งของยอด อ่ะ คุณก็ต้องเริ่มหาแล้วถูกไหม ว่าทำไมฉันถึงไม่ไปยอดถึงยอดเท่านั้น มันเกิดจากอะไร product เราไม่ดีไหม marketing เราไม่โอเคหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณนะครับ ชาว กุมภ์เนาะ มีความสุขมากๆนะครับ โชคดีในเรื่องของการทำงานและการใช้ชีวิตเนาะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ ก็ถ้าโดพูดเร็วหรือบางทีอาจจะไม่เข้าใจบางส่วนเนาะ ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับโดด้วย เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ